สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องบองปลายครับ มามาครับนี่ อีหยังอีกคือเก่าพี่น้อง อ้านี่ครับป่นกบพี่น้อง ป่นแดงๆเลยครับ ป่นใส่บักพริกแห้งเนาะพริกสดพร้อมกับลวกผักพี่น้องมะเขือ ตำลึง ลวกบักน้ำ เห็ดขม หน่อไม้ กระถินน้ำรั้ว มาพี่น้องมา คำใหญ่ๆกับประสงค์ริมโขงครับกินไปเข้าไปเก่าพี่น้องฝากพี่ตาน้องคือเก่า อืม อืม เลยอัน กระถินริมรั้ว เนาะ เผ็ดเผ็ด หักอีหลี เห็ดขม ผักงามไม่ต้องลวกต้ม อืมนุ่ม สุดยอดอีพี่น้องโอ้ออกหอนทองบาบาบ สุดยอด หอมหวาน หน่อไม้ ลวก เห็ดขม อะไรครับพี่น้อง ครับ แซ่บจนน้ำตาไหล มันเผ็ด ครับ กะทินี่กำลังแตกครับเขาตัดลง ตำลึงก็ออกเต็มเลย จังเลย กินยากแน่พี่น้องเนาะ แซ่บสุดยอดพี่น้องเฮ็ดไปกินเบิ่งครับป่นกบ โอเคครับมื้อนี้ เอาตามนี้ละ มักกะกดไลค์ถืกใจกดแชร์ให้ประสงค์ริมโขงครับกินไปไปคือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ